หวัดดีจ้า ก็ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ มาพ้อกับผู้สาวทบเนาะค่ะ ผู้สาวทบก็บ่ค่อยซุมื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวมั่งบ่ได้เฮ็ดกับข้าวมั่งค่ะ เพราะว่า เปลี่ยนกันเฮ็ด กับยายยนคนพอเพียงนะคะ สาวทบก็สิเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ นี่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ ไก่ สาวทบเทิงมีไก่ค่ะ ไก่บ้าน นำไก่บ่บ้านนำผสมกันนะคะ ผู้สาวทบก็สับๆเป็นชิ้นๆมักใส่ซีอิ๊วขาวเนี่ยค่ะ ก็สิมาอ่อมใส่บักอือ บักอือกับผักยอดผักกวางตุ้งเนี่ยค่ะ งามงาม บักอือมันมันค่ะบักอือเพิ่นปลูกแถวบ้านเนี่ยแหละค่ะ เพิ่นเอามาขายเนาะค่ะผู้สาวทบก็เลย จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะแต่ละมื้อแต่ละเว็น พอดีกับเพิ่นให้ ไอ้รัฐบาลเพิ่นให้อยู่บ้านนี่ล่ะ ก็เลย สิเฮ็ดกิน ก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่ค่ะ น้ำพริกน้ำเพิกหมู่นั่น ก็มี สิอ่อม ใส่ไอ้ไก่เนี่ยค่ะสิอ่อมใส่บักอือฟักทองบ้านเฮานี่ล่ะค่ะผักกวางตุ้งยอดผักกวางตุ้งต้นหอมผสมผสานกันนะคะก็มีผักอีตู่ค่ะ เครื่องมันตำบ่ยังพอได้ตำผู้สาวทบทันได้ตำนะคะ ก็มี หอมแดงเฮาเนี่ยค่ะ พริกแห้ง ตะไคร้ ผู้สาวทบพันได้ตำ ก็ นี่ค่ะน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าบ้านเฮานี่แหละค่ะเกลือ ผงนัว น้ำปลาเนี่ยค่ะเฮ็ดง่ายๆเดี๋ยวผู้สาวทบก็สิตำเนาะค่ะ ตำเครื่องมันซะก่อน จังสิเอาไปคั่วให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวตำก่อนเนาะ เดี๋ยวผู้สาวทบก็ตำเครื่องมันก่อนเพราะน่ะตำใส่โคกหินเดี๋ยวมันจังแหลกง่ายเนาะค่ะ ค่ะเอาบักพริกลง บักพริกกับบักพริกแห้งกับเผ็ดอยู่เด้ค่ะ เดี๋ยวผู้สาวชอบบอกก็สิตำ ก่อน หาสากก่อนบาด ตำเครื่องมันซะก่อนเนาะค่ะเอาไอ้หัวหอมตะไคร้ลงไป ตำเครื่อง ตำเครื่องอ่อมบ้านเฮานี่ล่ะ ง่ายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตำก่อนพี่น้อง นี่ค่ะ
เฮ็ดหยังกินน่ะเตี้ย
กะ
เอาบ่แกง
นี่ค่ะตำแล้วแล้วค่ะ มีตะไคร้พริกแห้ง หัวหอมนะคะ กะมาที่อันนี้เนาะสาวทบกะ สิอ่อมใส่กระทะเนาะพี่น้องจังสิเห็น เอาเครื่องมาลงไป สิใส่หลายกะย้านมันเผ็ดเนาะ สิใส่หมดก็บ่ใส่หรอกค่ะมันสิหมดมันสิอันนี้ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะไอ้น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่ไก่อันนี้ไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านเนาะ ผสมกัน โอ้ยสับ สาวเจ้าบอกคือบ่ได้สับแล้วตัวนี้ แป๊บนึง นี่ค่ะ คนให้มันสุกๆก่อน อันนี้ไก่กับมักใส่ซีอิ๊วขาวแล้วล่ะค่ะ ใส่เกลือ ใส่ผงนัว เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ไฟมันบ่ค่อยแรงปานใด ยังบ่ได้ใส่เครื่องปรุงหมดเด้อค่ะ ไอ้ก่อน ไก่มันบ่ได้สุก คั่วไก่ให้มันสุกๆก่อนค่ะ นี่ค่ะมันสุกแล้ว เอาบักอื้อลงไป บักอื้อก็หั่นเป็นชิ้นๆนะหั่นเป็นลูกไอ้นี่ค่ะ ก็ชิ้นพอดี อ่อมใส่บักอื้อเนาะจักสิเฮ็ดหยัง เอาบักอื้อลงก่อนผักจั่งเอาลงทีหลังเนาะพี่น้อง เคลียร์ลงก่อน เราจะบอกเอาน้ำใส่ก่อน จังสิปรุง เพราะมันจะ น้ำนี่จะทำให้ บักอื้อสุกค่ะ ก็ปรุงลงเลย ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้านี่ต้มสุกก็ได้ค่ะ น้ำปลานิดนึง บาดนี้เฮาอยากได้รสใดเฮาจั่งซิมเอา เดี๋ยวปล่อยให้มันสุกซะก่อนเนาะ ให้มันเดือดก่อนจักหน่อย จั่งเอาผักถิ่มลงตอนสุดท้าย กับผักอีตู่นำเนาะ ค่ะ น่ากินบ่ค่ะ อ่อมบักใส่ไก่ อ่อมไก่ใส่บักอือ เดือดแล้วเนาะค่ะ เนี่ย บักอือกำลังสุกพอดีเลยค่ะ เนี่ย กำลังเดือด อ่อมเด้อค่ะ บ่แม่นแกง เอาผักลงไปก่อนเนาะ จั่งเอาผักอีตู่เติมทีหลัง เนี่ย ยอดผักกวางตุ้งบ้านเฮาปลูกเองค่ะ ผักอีตู่นี่ก็งามงามปลูกเอง เอาใส่พร้อมกันนี่แหละ ผักใส่ทีหลังค่ะ อันนี้ผักปลอดสาร บ้านเฮาหมด หอมเด้บาดนี้ อ่อมนี่ขาดผักอีตู่บ่ได้ค่ะ นี่คน จั่งชิมเนาะ เดี๋ยวให้มัน อันนี้ก่อน บักอือก็สุกกันละค่ะ บักอือก็บ่สุกยากดอก บักอือมันๆ ตัวพี่น้อง เพิ่นปลูกเอง พอดีเลยพี่น้อง หอม แซ่บ เดี๋ยวตักให้พี่น้องเบิ่งก่อน ค่ะ นะ บักอือสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวปิดไฟก่อนเด้อ ตักให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ย อ่อมเป็นตาแซ่บ อ่อมบักอือเนาะพี่น้อง อ่อมบักอือใส่ อ่อมไก่ใส่บักอือ ไก่บ้าน ไก่บ้านกับไก่พันธุ์นิดๆ ค่ะ นี่ค่ะ ผสมกัน เป็นแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ หอมหอม อย่าลืมซอยกดติดตามให้ผู้สาว ทบ นำแหน่เด้อค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ซอยกดติดตาม แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ